สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะมาสอนเล่นกีตาร์ตีคอร์ดง่ายๆกับเพลงครึ่งหนึ่งของชีวิต ศิลปินแอมเสาวลักษณ์นะครับ คอร์ดที่จะใช้เล่นก็จะมีคอร์ด C นะครับ A minor F D minor G และก็ E minor นะครับ ถ้าใครยังจับคอร์ดไม่ได้ก็กดดูที่ใต้คลิปนะครับจะมีลิงก์หัดจับคอร์ดอยู่ให้นะครับกดไปที่ลิงก์นั้นเลยนะครับไปหัดจับคอร์ดมาก่อนนะครับ สำหรับวิธีการตีคอร์ดในเพลงนี้ก็จะใช้เป็นแบบเดียวหมดเลยนะครับเป็นแบบลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับ เป็นแบบนี้นะครับลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง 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 ลงขึ้นขึ้นลงลง ทันนะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็พอเราจะเปลี่ยนคอร์ดเราตีลงขึ้นแล้วก็ ไปลงลงขึ้นขึ้นลงลงใหม่นะครับ ดูช้าๆอีกทีนะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ตอนที่เราใส่ลงขึ้นนะครับเราเตรียม ที่จะไปจับคอร์ดอื่นแล้วนะครับ ดูอีกทีนะครับลงคือมือซ้ายเนี่ยมือที่จับคอร์ดนะครับพอเราใส่ลงขึ้น เราปล่อยคอร์ดแล้วนะครับเราปล่อยเตรียมที่จะไปจับคอร์ดอื่น ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง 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 ทันนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่ถนัดใส่ลงขึ้นเข้าไปก่อนที่จะเปลี่ยนคอร์ดเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับเราตีแค่ลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนเลยก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนลง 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 ลงขึ้นขึ้นลงลง ก็จะประมาณนี้นะครับ คอร์ด F นี่ถ้าว่าใครยังจับแบบเต็มๆไม่ได้ก็ ใช้เป็นแบบคอร์ด F ง่ายๆไปนะครับเป็น F major 7 นะครับในคลิปหัดจับคอร์ดผมก็จะ มีวิธีจับไว้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันไปทีละท่อนเลยนะครับว่าเราจะเล่นยังไงบ้างนะครับในแต่ละท่อน เริ่มในท่อนแรกผมก็จะวนคอร์ดก่อนนะครับมีคอร์ด C A minor F แล้วก็มาจบอยู่ที่คอร์ด C นะครับ มันจะเป็นคอร์ด C เริ่มต้นแล้วก็ปิดท้ายอยู่นะครับในการวนคอร์ดตรงนี้ ตัวอย่างนะครับ เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อความรักมันพังลงแล้วเรามาลงคอร์ด D minor ตรงคำว่ารักนะครับ เมื่อความรัก รักลง D minor นะครับเมื่อความรักมันพังลง เราเหมือนคนคนลง A minor ครับคนไม่เต็มคน เหมือนครึ่งหนึ่งหนึ่งลง G หนึ่งชีวิตนี้ หล่นหายหายลง C หาย แบ่งชีวิตแบ่งชีวิตวิทลง E minor วิทให้เขาแล้วเขาก็พาลง A minor พามันจากไป ไม่มีทางทางลง D minor ทางจะทำใจ ได้เลยเลยลงคอร์ด G เลย ไม่เคยหันไม่เคยหันลง D minor ตรงหันนะครับเดี๋ยวเราไว้เป็นท่อนหลังนะครับไม่เคยหัน เดี๋ยวดูตัวอย่างติดๆในท่อนนี้ก่อนนะครับ ผมเล่นให้ดูช้าๆนะครับ เมื่อความรักมันพังลง เราเหมือนคนไม่เต็มคน เหมือนครึ่งหนึ่งชีวิตนี้ หล่นหาย แบ่งชีวิตให้เขาแล้วเขาก็พามันจากไป ไม่มีทางจะทำใจ ได้เลย ไม่เคยหันไม่เคยหันหันลง D minor หันมองดูตัว มันเสียดายมันเสียดายได้ลง A minor ได้วันเวลา ฝันว่าอาจฝันว่าอาจอาจลง G ครับอาจจะคืนมา เหมือนเคยเคยลง C ครับเคย เพิ่งจะรู้รู้ลง E minor รู้ว่ารักแท้ มันไม่ไกลไกลลง A minor ครับไกลไม่ห่างเลยแค่เพียงกลับลง D minor กลับมาสนใจ ตัวเองเองลงคอร์ด C เอง ครึ่งหนึ่งของชีวิตแล้วไปต่อในท่อนครึ่งหนึ่งของชีวิตนะครับเดี๋ยวเราดูตัวอย่างติดๆในท่อนนี้ก่อนนะครับ ไม่เคยหันมองดูตัวมัวเสียดายวันเวลา ฝันว่าอาจจะคืนมา เหมือนเคย เพิ่งจะรู้ว่ารักแท้ มันไม่ไกลไม่ ห่างเลยแค่เพียงกลับมาสนใจ ตัวเอง ครึ่งหนึ่งของชีวิตครึ่งหนึ่งของชีวิตวิทลง F นะครับ วิท ที่เราทำหายหายลง E minor หายไป ต่อให้นอนเสียได้ได้ลง D minor ได้ไปจนตายมันก็เท่าลง C เท่านั้น เหลืออีกครึ่งชีวิตเหลืออีกครึ่งชีวิตวิทลง F ครับวิท ที่มันยังต้องการที่มันยังต้องการการลง E minor การ ความรักความรักลง D minor รักตัวเองกลับมา ชีวิตชีวิตก็ลง D minor เหมือนกันนะครับเป็น D minor 2ห้องติดอยู่นะครับตรงนี้ ลงตรงความรัก D minor มาชีวิตก็เป็น D minor ชีวิตมันมีคุณค่ากว่านี้นี้ลง G ครับนี้ นั่งมองแขนแล้วก็ไปต่อในท่อนนั่งมองแขนนะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างติดๆในท่อนนี้นะครับ ครึ่งหนึ่งของชีวิต ที่เราทำหายไป ต่อให้นอนเสียดายไปจนตายมันก็เท่านั้น เหลืออีกครึ่งชีวิต ที่มันยังต้องการ ความรักตัวเองกลับมา ชีวิตมันมีคุณค่ากว่านี้ นั่งมองแขนแล้วก็ไปต่อในต้นนั่งมองแขนนะครับ นั่งมองแขนเราลง D minor ครับนั่งมองแขนมองดูมือ มองหน้าตาดูหน้าตาตาลง A minor ตามองตัวเอง จ้องกระจกกระจกจกลง G ครับ จกดูสักครั้ง นั่นใครนั่นใครใครลง C ครับใคร เก็บชีวิตเก็บชีวิตวิท E minor ครับวิทที่เหลือเหลือทำให้ดีดีลง A minor ครับดีจะได้ไหม แล้วไม่นานนานลง D minor นานจิตใจจะเต็ม เหมือนเดิมเดิมลง C ครับ เดิม เดือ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 แล้วก็ไปต่อในท่อนวนคอร์ด C A minor F C ก็จะเล่นเหมือนกับใน ตอนแรกที่เรา ก่อนจะร้องเพลงนะครับ เราดูตัวอย่างติดๆในท่อนนี้นะครับ นั่งมองแขนมองดูมือ ดูหน้าตามองตัวเอง จ้องกระจกดูสักครั้ง นั่นใค เก็บชีวิตที่เหลือเหลือทำให้ดีจะได้ไหม แล้วไม่นานจิตใจจะเต็ม เหมือนเดิม แต่เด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 วเดว แต่เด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 วเดวก็จะวนคอร์ดก่อนที่จะกลับไปซ้ำครึ่งหนึ่งของชีวิต ก็โอเคนะครับน่าจะได้นะครับเพลงนี้ครึ่งหนึ่งของชีวิตเป็นเพลงเก่าๆนะครับ แต่ก็ ฟังได้ตลอดนะครับเพลง เก่าๆฮิตตลอดกาล สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรต่อนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย